สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่านเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูครับ พี่น้องๆดูได้ชมได้ดูได้ชมนะครับท่าน เพราะทุกวันนี้เหรียญ10 บาทพระเศียรเด็กนี้จะหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะเพราะเหตุใดครับแต่เท่าที่รู้ๆอยู่นี้ครับ คือกองกระทับ เก็บเข้าไปที่จะทำลายไปทำอย่างอื่นไปแล้วนะครับท่านจะให้เหลือไว้เฉพาะเหรียญหล่อ10เท่านั้นครับ มันใกล้เข้ามาทุกวันแล้วนะครับในเวลา10 ปีตั้งแต่ปี61จนถึงปี70เนี่ย เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญรอ10รอ9นะครับท่านให้เหลือเฉพาะเหรียญรอ10นะครับท่าน พูดไปพูดมาก็ผิดอยู่เรื่อยเลยนะผมเนี่ย ขอโทษขอไปพี่เนื้อน้องทุกคนด้วยนะครับถ้าท่านไม่เชื่อผมเข้าไปดูในเพจของกองกษาปณ์เลยครับ หรือว่ากรมธนารักษ์กันแหละครับท่าน อันเดียวกันครับ ท่านจะได้รู้เองแล้วค้นหาดูว่าเขาประกาศออกมาเมื่อไหร่และวันที่เท่าไหร่ครับ ว่าจะเก็บเหรียญรอ9ให้หมด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการค้นหานี้จะเจอหรือเปล่าเนาะเพราะออกมานานแล้วครับท่านประมาณ 6-7 ปีแล้วครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับท่าน ผมก็ดูมานานแล้วนะครับก็จำได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับก็ ไม่ใช่ว่าจะซีซัวพูดนะครับท่านถ้าไม่มีความจริงแล้วผมพูดออกไปคนที่เสียคือผมครับไม่ใช่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับมันก็มีบางท่านที่ว่าให้ผมแบบ ไม่น่าเชื่อถือจะไปดูทำไมไอ้บ้าๆบอๆคนนี้พูดผิดๆถูกๆอะไรก็ไม่รู้อะไรของเขานี่นะครับท่านลงคลิปมาอันนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะผมพูดผิดๆถูกๆจริงครับอันนี้ผมไม่โทษใครครับโทษตัวของผมเองนะครับเพราะเป็นคนอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับตั้งแต่เกิดเลยครับจนป่านนี้แหละ เป็นคนที่พูดเร็วนะครับท่าน ผมนอกเรื่องมาอยู่เรื่อยเลยครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญเหรียญนี้ครับท่านว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับ เหรียญนี้มีเฮนะครับเนี่ย ถ้าทางจะผลิตน้อยซะด้วยนะครับเนี่ยเท่าที่ผมดูข้อมูลอยู่นี้นะครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแน่นอนครับแต่อยู่ที่อันดับเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับท่านเดี๋ยวผมพลิกกลับไปให้ดูนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเหรียญนี้ทำการล้างมาเรียบร้อยครับ2 รอบครับท่าน พร้อมเก็บแล้วครับผมจะล้างมากกว่านี้คงไม่ไหวครับกลัวประวัติศาสตร์ของเหรียญจะหายไปนะครับ นี่ครับเหรียญสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ย คมชัดเจ๋วมากครับตัวหนังสือก็ชัดเจนมากครับเห็นไหม นี่ครับ บรมรูปพงษ์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเหรียญที่ทำการล้างแล้วจะเป็นไงมั่งนี่ครับเห็นชัดเจนเลยครับรอยขูด รอยบุบรอยบี้รอยขูดรอยขีดเห็นเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยดูสิครับ โอ้ยแต่เป็นเหรียญที่ยังไงก็ต้องเก็บสะสมครับจะเละยังไงก็ต้องเก็บครับเพราะว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้หายากมากเลยนะครับเนี่ยเท่าที่ผมดูอยู่นี่นะครับดูข้อมือไปด้วยนะครับ แล้วก็ บอกพี่ๆเพื่อนน้องไปด้วยนี่นะครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับประเทศไทยครับ อักษรเบลครับสำหรับอักษรเบล4ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับพ.ศ. 2541ครับท่านนี่ครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายาก อันดับที่3นะครับท่านอันดับที่3เลยนะครับเนี่ยผลิตไม่ถึงล้านเหรียญแน่นอนครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัด อรุณราชวรารามครับตามว่านี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาในล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 970,000 เหรียญนะครับท่าน 970,000 เหรียญนะครับท่านแต่อีก 970,000 เหรียญนะครับสำหรับปี 2541 นี้นะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ 2,500 บาทครับท่านขยับขึ้นมาสูงมากครับ500 บาทเลยนะครับท่านข้อมูลเก่าเขาให้อยู่แค่ 2,000 แต่เพิ่มขึ้นมาถึง500 บาทนี่ไม่ธรรมดานะครับท่านแสดงว่าหาไม่มีแล้วครับในระบบหมุนเวียนนะครับท่านแค่900,000 ล้าน 900,000 เศษๆเท่านั้นเองนะครับท่านมันไม่เยอะเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ800 ถึง 1,000 บาทนะครับท่าน800 ถึง 1,000 บาทนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ แต่มีบางเพจครับเขารับซื้อครับผมไม่รู้ว่าเพจไหนครับผมเห็นอยู่ครับแต่พูดไม่ได้ครับ เขารับซื้อเหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ ใน WC ให้80 ถึง 100แค่นั้นเองนะครับท่าน ผมก็งงอยู่ทำไมมันถูกจังแต่เวลาเขาไปขายเขาได้เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะครับท่าน ของอย่างนี้มันแล้วแต่ บุคคลที่จะขายแล้วก็บุคคลที่รับซื้อแค่นั้นเองนะครับ